โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หักแพงกันเบิดสู่สุคน นี่มาพบมาพ้อสาวดวง บ้านนามื้อนี้กันเนาะพี่เด้ อยู่ทงไฮ่ทงนาพ่อพี่น้องเลยอยู่หน้าสาวดวงเองเดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้อง เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี่กับฝนตกแห้งๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ ตัดผ้ามาพ่อพี่น้องเลยน้ำเต็มทงไฮ่ทงนา เสียทีแต่บ่มีก้าเนาะพ่อพี่น้อง สาวดวงก็หาสิบ้านเมื่อวานเนี่ย อยู่ที่ยังบ่มีก้าลำพ่อพี่น้องเลยน้ำพอดีลำเลยเนาะ มื้อนี้สาวดวงก็มาหน้าผู้เดียวพ่อพี่น้องเลย เนื่องจากว่าทางเอื้อยสะดวงเพิ่นก็มีเวียกแน่เนาะเพิ่นก็ ไปเวียกเพิ่นมื้อนี้ก็สะดวงก็มาผู้เดียวมื้อแต่เก่าก็มากับเอื้อยเนาะพี่น้องกับเอื้อยกับหลานพี่อ้ายเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็แห้งๆพ่อพี่น้องเลย เบิ่งก็เลยเนาะว่าน้ำสิท่วมก้าสะดวงบ่เพราะว่าเมื่อวานนี่เฮาก็เป่งลดลงเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ สะดวงก็สิไปเบิ่งว่า น้ำก็คือสิเต็มพ่อพี่น้องเลย น้ำก็คือสิเต็มตะกร้าสะดวงเนาะ สะดวงก็สิต้องได้ไปเป่งออกเนาะพ่อพี่น้อง เสียทีแต่บ่มีก้าลำเนาะพ่อพี่น้องมึงแนะนำนี่ เต็มเบิดทงไห้หน้าสะดวงผู้เพ้ออยู่ น้ำเต็มทงหน้า สะดวงเด้อพ่อพี่น้อง หน้าลองเนาะ พอดีลำและซ้ำนี่พ่อพี่น้องเลย คนมีก้านี่แต่ละคนมีก้านี่ป้าเตอ คือสีลำกูคน หาเลาะหอย เธอมีหอยเนาะ โอ้ น้ำลายเนาะเสียที่บ่มีก้าลำก็เจ้ากระหลุดน้ำออกจากตะกร้าแล้วเนาะ เหมือนจากตะกร้ากันนะ หลุดออกจากหน้าเขาเจ้าบานเด้พ่อพี่น้องเลย เพราะว่ามันท่วมเนาะ โอ้ น้ำตะกร้าสะดวงก็ ท่วมเลยพ่อพี่น้องเลยท่วมมิดเข่าเลยเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ก่อนสะดวงสีอันวานกะเอื้อยสะดวงสิบ้านเนาะสะดวงว่าสิบ้านเอื้อยว่า บ้านผู้เดียวก็พ่อ เห็นหอยได้นี่ สะดวงก็เลยบริบานเนาะพี่น้อง ให้เอื้อยบ้าน หอยพี่น้อง โอ้อ้าวหอยเน่า <laughs> โอ้ยน่าคือหอยยั่งเท่เด้นี่ คิดว่าหอยอันยั่งๆอยู่นะ คือดีหอยพี่น้องเลยนี่ สว่าคือเนี่ยคือคักเนาะ กาบเน่ามันเน่าเลย หอยก็เป็นราคา โอ้น้ำมันน่าสะดวง ไหลลงเลยเนาะ สะดวกจะอัดปากทางก่อน สะดวกก็อัดน้ำไว้ปากทางไว้เนาะให้น้ำอัง ให้นาเพราะว่ากล้ายาวกะเทื่อฝนบ่ตกกะ พอได้มีน้ำเนาะอังตรงนะ ป้าแต่พ่อพี่น้องผู้ จนบ่เห็นฮอดมิดเข่าสะดวงเด้อเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็เป่งทดลงเนี่ยพ่อพี่น้องเลย มาวันนี้ผู้เต็ม ตะกร้าเลยน้ำกะ ป้า แต่ น้ำท่วม ตะกร้าสะดวงมิดเข่าค่ะพี่น้องเลย อ๋อตัวเบียหญ้า ทางโพโพแห่นี่ ผู้เบี้ยหญ้ามาท่อนกันพ่อพี่น้อง สะดวงไข่เสือออกก็น้องเลยเพื่อนเบี้ยหญ้านะ ฉันเกิดนี่โตโต ติดง่ายๆได้นี่ นี่ลายครับ ว่านก็เอ้ยสะดวงกระเซอะถิ่มเลยนะ ฝนตกแล้วน้ำลายมากระท่อนมองเดียวกัน หลายหลาย เจเบี้ยเนี่ย โอ้ น้ำพอดีลำเลยเนาะผู้ ป้าตะ ตกแห้งขนาดเมื่อคืนกะ พระเดือมพระลังกะ จนออกมาส่องก็จนไม่ได้พ่อพี่น้องเลยทางใดกะตกบ่เมื่อคืนเนาะทางบ้านสะดวงตกแห้งแห้ง ป้าเนาะน้ำท่วมตะกร้ากันบ่ทดลงน้ำนี่ กันบ่เป่งทดลงน้ำนี่ หมักเข่าคือสิเน่าเนาะเพราะว่าเข่าที่ว่าสะเอื้อยสะดวงว่านนะเพราะว่าเข่าเขา เอาลงไปแช่น้ำมาคืนนึงเด้อเนาะ ก่อนเสียเอามาว่าน คันบ่ทดน้ำลงนี่โอ้ยหมักเข่าเน่าเบิดพี่น้องเลย ป้าน้ำเนาะ เต็มเต็มตะกร้า ว่านนี่ว่าย่านฝนตกยังตกเนาะพี่น้อง โอ้ตานี่กะ บ่ทดลงกะเน่าแล้วเนาะกะสะดวกหมากเข่าสะดวก สิเป่งทดลงไปน้ำ เพราะว่าเข่าแซ่มันกะออกงอกแล้วเนาะ เพราะว่ามันแซ่น้ำแหละ มานาผู้เดียวสะดวกมื้อนี้ก็เงียบเหงาเลยเนาะแต่เก่าโบราณมาน้ำเซียว ทางเอื้อยสะดวกเพิ่นก็ค่าเวียกค่างานนี่ คือว่า ปูเพิ่นเสียเนาะ ปูเพิ่นเสียมันก็ได้อยู่เฮ็ดเวียก ซอยเพิ่น เห็นเนาะพี่เนาะว่าความตายนี่ ตื่นเช้ามาเห็นหน้าจึงว่ายัง ดีกแนวอื่นได้ดีกแนวนี้บ่ได้เนาะ เอาเรื่องความตาย บ่มีไผดีกพ้น หญ้าก็เวียหญ้าก็หลายหลายกระจุกกระจุกนี่ เพราะว่าเฮาก็แก่หมอกอยู่เนาะพี่น้อง แต่ละปีก็หญ้าก็หลายให้นี่นะ โอ้หญ้าแต่ เบียต้อนกัน เป่งทดน้ำลง เป่งลงจนบกผู้ใดสะดวงกะเหมือนมันคากเนาะ ทดลงแต่ละแจ แจนั่นก็ทดลง ทดลงแจนี่ก็ เป่งคูให้ ข้างล่างก็เป่ง เป่งไว้ขุดแจ สะดวกก็สิไปปลูกมาแตงก็น้อยพี่น้องเพื่อได้กิน ยามเบียกยามงาน คือมาแต่ลำไห้ลำหน้าพอได้มีแน่กินเนาะ ปลูกในหมักแตง แตงเป็นห่างอะไรเนาะ ไม่อยากมีแหลดได้เหมือนเนาะแหลดกับมือผลน้ำแน่ เขาเจ้าหลุดน้ำออกจากไห้หน้าเขาเจ้าวานเขา เป็นทึนอยู่ ป้าน้ำนองพี่น้องเอ้ยเต็มกัวเก้าวัดนี้ โอ้ นองนาสะดวง นั่นก็ ตกก็ถือว่าหลายเติมเนาะตกอีกเมื่อคืนเพิ่มก็โอ้ ตกวันนี้ก็น้ำมากก็ลวดใบเบิดเล่ปลา ก็ยังไม่ได้ปล่อยหลายเนาะหาปล่อยสี่ธงหาซื้อมาปล่อยสี่ธงพี่น้องเลย ตัดภาพมาวันนี้เนาะสะดวงก็สิปลูก หมักแตงพี่น้องเลยหมักแตงล่ามขึ้นขั้ว ขึ้นคู่เนาะเนาะ ขึ้นคู่นั่นแหละ เห็ดห่างใส่นั่นแหละ ปลูกพอได้กินเนาะพี่น้องมีหาคู่ แตงล่ามขึ้น นั่น เดี๋ยวเห็ดห่างใส่เนาะแบบมันเป็นนาดอกอะ มีหาอันนี่ สะดวกไปสิปลูกเนาะนี่ในหมักแตง แตงพันแตงขาวไอ้ตัวนี้ พันขาวเขียวสาวหลวงไปเอาเนาะผมมี นี่ก็ขอมเขาเจ้าซ้ำนี่ สาวหลวงแซ่ก่อนจะมาปลูก เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง สาวหลวงขุดไว้แต่เมื่อวานนี้เนาะพอดีฝนตกเลยเนาะนี่ มีหาคู่แล้วก็ หลังจากมันเป็น เวียเป็นดอกก็เฮาก็สิหา เห็ดห่างเห็ดแหมไตขึ้นเนาะ ปลูกไข่แคมหนองซาสะดวงเด้อนี่ เพื่อเขาขึ้นมาแต่ลำให้ลำหน้าเนาะ มันเป็นหมากพอได้ตำกินกับข้าวกับน้ำพ่อพี่น้องเลย คันมันสิเป็นเด้อ เป็นยำเป็นล่ำหมากของพี่น้องเนาะ มันเป็นหมากลูกโอ้คือจะได้กินได้อยู่แล้ว พอได้กินแน่เนาะเอาขึ้นมาเทเบียกงานมีในอยู่ในกิน ทางคุณก็เอื้อสะดวงเพิ่นก็สิปลูกเบี้ยหมักทั่วพวกทางพวก สะดวงก็สิปลูกหมักแตงนี่เนาะพี่น้องเลย นี่ ปลูกพอได้กิน มีแต่นะ มีแต่หญ้า เช็ดในละ สามใน คุมละสามใน นี่ แล้วก็ถม เรารุ่นกันเลยเนาะคำว่ามันเป็นเบี้ยขึ้นมาเดี๋ยวสะดวงสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะ คุมละสามใน มันเป็นหมากลกคักนะ